สองรุ่นได้ต้องรื้อแปลงพักดินพักอย่างพักโลกมันไปเหียอย่างกัน
ผมมีเนี่ยมีแร่
เจ้า
แร่จับปุ๋ย คือปีใจปุ๋ยเก่าๆน่ะใจปุ๋ยลดเกินหนึ่ง
เนี่ย
โอ้ย60
แอมเวย์กับใจมันละ
เจเวนี่เป็นคนละอย่าง
เอาส่วนมากก็ไม่ค่อยลอง
อันนี้ คือเขาปีใส่ปุ๋ยซั่วปีใส่ปุ๋ยเสี่ยงแกนเนาะ
เจ้า
ปีลดจะปุ๋ยแกนเป็นเกินแกนแล้วแร่ผสมไปเกินหนึ่งเหลือก็ปีใส่ปุ๋ยแกนหนึ่ง แล้วมันจะดูดนี่ซับได้หนักขึ้น
อันนี้ใจอย่างดีเลยค่ะใจยาลาจะใจโกเฮา15 16แล้วก็แอมเวย์ก็ใจมาแล้วแล้วแอปซ่าใจ
โอ้ยแอมวีจังหวะดีหลายหลายมันขยายหน่วยแล้วมัน
คือว่า
ใส่ปุ๋ยของเอ็มเอเลย
ระเบิด
มันมีปุ๋ยอันนั้นไงไอ้พวก
มันระเบิดนะ
ปั้นท้องอะไรอย่างก็แคลเซียมอ่ะ
แคลเซียมโบรอน
แคลเซียมโบรอนช่วยแล้วก็พวกไอ้ธาตุลักธาตุรองอ่ะ
ภาคหนักภาครองอาหารหลักอาหารรองแล้วแหล่นี่คือเจ้าอาหารหลักอาหารรองก็แหละ
ค่ะ
แล้วก็ฟื้นดินเพิ่มจุลินทรีย์ในดินนี่ก่อน
แล้วก็มีเกยมักปุ๋ยป๋าหัวป๋าไส้ป๋ามักแล้วก็เท
อ๋ออันนี้มันมีในตัวเลย น้ำมันป่าก็มีในตัวมีในชุดของมันอะ
หลายสูตรแล้วลูก
คืออู้ง่ายๆเปิ้นเกยใจปุ๋ยไปเรื่อยละแล้วก็ไม่มันเป็นมะกล้วยเตดมามี เจ๊งหมดไอ้คนขายปุ๋ยหายแซบก็แก้มาให้เห็นหน้าเลยเพราะมะกล้วยเตดเขากำลังจะลื้ออันกำลังบำรุงใส่ปุ๋ยเนาะเอานี่ไปลองแหละไคโตซานเนี่ย
นะ นี่
โอ้
มีเป็นอย่างสักอย่างอะหายแซบมะกล้วยเตดเงินเลย
เดี๋ยว เลยลามเลยเหรอ
ก็เลยเอาเคมี
เวลาลงปิดแบบนี้ลองนัก
เอามาได้ลองหน้าเขาก็เอาพ่นขวดมันมาแปลง
ถ้าลองนะต้องเอาฟรีมาจะลองให้สัก10 ต้นพอ
พอ เอี่ยเขาปลูกมา10 ปีเขาใจปุ๋ยนี่มันแน่นอนเพราะลูกค้าเปิ้นถึงบอกไปไหนว่ารสชาติเหมือนเดิมตลอดก็เลยใจนี่ไปตลอดนะคะ
ปุ๋ยอย่างก็
ยาล่าโกฮาว15 ลวด16 ลวด ใจได้หมด
55
เพราะว่าร้านขายปุ๋ยกับเขามันมีเปอร์เซ็นต์กันอยู่แล้วไง
ยาร่าอีก
ซื้อก็ซื้อกัน10 แกน20 แกนเนี่ยจ้ะ
เดี๋ยวลองให้ปีใจฟรีเอาสัก10 กอเอา10 กอคุณต้องหน้าไงเอาแค่10
เอา ช่วงนี้
กอไง
เปิ้นกำลังมาตรวจวิชาการกำลังมาตรวจ GAP ค่ะ
ต้นยังไง
ตรวจแก๊ปมาตรฐานน่ะ ที่นี่มันมี
อ๋อ
GAP ตลอดได้ GAP ตัวนะอันนี้กำลังช่วงต่ออายุอยู่
อ๋อ
โอ้หายไปแล้ว
เดี๋ยวเจพีตอนนั้นอันนี้มันเป็นแร่ธรรมชาติแร่ธรรมชาตินี่เป็นปุ๋ยเอาเป็นแร่ฮอร์โมน
นี่ก็หมออย่างอ๋อห้องอาจารย์นะ
ผมมีสารต้องค้าง